เย่ ว่าไง
ไม่เคยเข้าใจที่ใครต้องเป็นเธอคนนี้ ที่รู้ว่าเธอมีเธอที่อยู่ดีๆกับเราไม่เคยเข้าใจเธอ
เสียงกลับมาแล้ว
ไม่อยากจะเธอแต่ก็ ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี
เช่นกันทุกคน
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ รู้กันว่าทำไมเธอกับฉันแค่เรารู้กันสองคน
ได้ครับ
ที่เกิดในใจฉัน เขารู้ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็คิดถึง ใคร ที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่พูดอะไรไปกว่านี้
รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
ไม่ต้องความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
ขอบคุณพี่ต้าห์มากเลยนะครับตบมือให้พี่ต้าหน่อยครับ
เย้
ย่า
เป็นไงบ้างทุกคนนี่เสียงผมกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะ มันเริ่มพลังจากทุกคนจริงๆไง
เดี๋ยวจะ Send-Off ทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาในวันนี้ด้วยนะครับก็วันนี้ 15 นะได้มีโอกาสได้ทำคิวพอดีนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ for international fan ครับผม you can watch on นะครับผมก็ดูได้นะครับ โอเค
โอเคค่ะ เราจะมาเริ่ม Send-Off กันนะคะ
เอามีงงเรามาเดียวกันอีกว่า
เดี๋ยว Send-Off ก็คือทั้ง A กับ B ใช่ไหมคะ
ทำทรงรู้ไง
จำไม่ได้
เราจะไล่จากแถวหลังสุดมาหน้าสุดนะคะ The เตรียมตัวค่ะ Send-Off.